อยากเจอคนจริงใจ
นี่
มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยพี่มาแล้ว
เฮ้ ต้นฉบับนะจ๊ะ
<laughs>
พี่ดวงตาคงทองรับงานอยู่ไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยยังไหมอยู่พี่อืม
ค่ะ คนลืมไม่เจ็บ คนเจ็บไม่ลืม
เจ็บปวดมากอย่างนักร้องรุ่นพี่ดวงตา
ค่ะ ค่ะ
กับนักร้องยุคโซเชียลปัจจุบันเนี้ยมันต่างกันมากไหมพี่
ค่ะ แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว
อ้าว ทุกคนฮะอีกหนึ่งตำนานที่บอกว่ายังมีลมหายใจอยู่และตอนนี้มาเยี่ยมเยือนเวทีลูกทุ่งสแควร์ของเราครั้งแรกนะฮะพี่ดวงตาคงทองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงตาคงทองค่ะ
นี่ คือจะบอกว่าช่วงหนึ่งส้มตำกลับมามีพลังมากใน
ค่ะ
TikTok
ถูกต้อง
เออ
มี <laughs> มีแบบมีมวลชนเข้ามาเล่นกันมีแฟนเพลงที่แบบ
เออเออ
เออก็ก็แปลกใจแล้วก็ตกใจ
เอออ่ะหลายคนรู้แล้วอยากเจอคนจริงใจอ่ะรู้อยู่แล้วอาชารักชาญชาราแต่ส้มตำเนี่ยมันวนๆกลับมาได้ยังไงคุณพี่ตกใจไหม
ค่ะ ค่ะ ตกใจเหมือนกัน คือจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพลงนี้มันถูกเล่นใน
เออ
TikTok จนมีคนมาบอกเพราะตัวเองอะไม่ค่อยได้เล่น
เออ
TikTok
อ่า
มัวแต่งมอยู่ใน Facebook อยู่
อะไรแบบพวกรุ่นรุ่นพวกเรา
อะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เลยเขาบอกว่านี่ตอนนี้มีคนมาเล่นเยอะมากเลยนะแม่แม่ต้องกลับมาเล่นแล้วนะ
เออ
เพราะเราเป็นต้นฉบับอะไรเงี้ย
เออ
ก็ดีใจ
นี่ไง คำว่าต้นฉบับเมื่อกี้ขอฟังตรงนี้แบบต้นฉบับเลยมาพี่ดวงตาเราเออ
แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉันเธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัวผู้แม่จะโวยหัวใจมันเต้นรัว
อ้าว
กลากลากลัวกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำนี
อยากเจอคนจริงใจ่ให้หน่อยมาเลย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
นี่ เฮ้ เออคือ
ถ้ามียกมือหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าร้องเดี๋ยวเราติดลิขสิทธิ์ <laughs> คือต้องบอกว่ามันเป็นหลายๆผลงานเพลงของพี่ดวงตาเนาะที่หลายๆคนแบบว่าเอ้ยศิลปินคือใครนี่แหละคือต้นฉบับจริงๆ
<laughs> อย่าร้องเยอะ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
แล้วตอนนี้อัปเดตชีวิตตัวเองหน่อยอยู่ไหนยังไงคุณพี่
ตอนนี้คือพี่ตาก็เอ่อยังทำงานเพลงอยู่เรื่อยๆสมัยก่อนจะเราเราจะมาเห็นศิลปินออกมาเป็นอัลบั้ม
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้หลายๆคนก็จะทำเป็นซิงเกิล
อ่า
ซึ่งล่าสุดพี่ตาก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุด
นี่แหละนี่แหละเออเออเออ
แล้ว นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฝากไว้ที่คลื่น เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ อืม
คนลืมไม่เจ็บ คนเจ็บไม่ลืม
เจ็บปวดมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พี่ตาเป็นเป็นแบบทำเองหรือว่าหรือว่ามีค่ายมันมีอะไรไหมพี่ตอนนี้อัปเดต
อ่าเป็นเพลง ช้าๆ พี่ตาทำเองค่ะ ส่วนใหญ่จะทำเองนะคะ
เออ
ตอนนี้แล้วก็เอ่อก็จะมีโปรเจกต์พิเศษต่างๆ ที่แบบมีคนไปจ้างร้องติดต่อไปร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ก็มีอยู่เหมือนกัน
ธุรกงธุรกิจเหรอครับ
ธุรกิจตอนนี้ก็จะเป็นธุรกิจครอบครัวก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องเสียงเวทีแสงสีเสียงจอ
ครับ
แอล อี ดี
อืม
โดม แล้วก็ผลิตโต๊ะพิกเฟรม
อ่า
ที่บ้านครบวงจรเลยค่ะ
เพราะว่าโอเคแหละเพลงเรามันยังวนอยู่ในไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุหรือว่าคนแบบรุ่นหลังๆอาจจะยังไม่รู้จักบ้างบางคนยังแบบว่า
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
เอ๊ะ พี่ดวงตาคงทองรับงานอยู่ไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยยังไหมพี่
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้ยังร้องเพลงอยู่ทำซิงเกิลแล้วก็ยังรับงานปกติทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
เออ เออ เออ
มีทั้งโชว์เดี่ยวแล้วก็ full band
นี่เลยนะครับผม
นี่
อย่างล่าสุดไม่ล่าสุดไม่แน่ใจหรือเปล่าแต่ว่าผมเคยเห็นคลิปหนึ่งที่มันเป็นไวรัลอยู่ว่าที่ที่ไปร้านร้านอาหารไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่ๆก็นักร้องบนเวทีร้องเพลงพี่
ลงเบียร์
เออ
พี่ตาไปวันนั้นน่ะไปถ่าย เอ็ม วี ค่ะ แล้วก็เออมันก็เสร็จดึกแล้วแหละ
เออ เออ
ก็เลยไปทานข้าวกับน้องๆในทีมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
กับน้องโน้ตมหัศจรรย์แล้วก็น้องน้องจอร์ด
อืม อ่า
เบญจกุลอะไรเงี้ยค่ะเออ ไปกินข้าวแล้วน้องเขาร้องเพลงเขารู้ว่าเรามามั้ง
อ๋อเหรอ
เขารู้มั้งหรือไม่รู้เราก็หรือเขาไม่รู้เราก็ไม่รู้
อ๋อเขารู้หรือเขาไม่รู้เออ เออ
ทีนี้พอเพลงเราขึ้นปุ๊บเราก็น่า
เอ
นิดนึงต้องไปไปโชว์ตัวว่าพี่มาแล้ว
อ ต้นฉบับนะจ๊ะ
<laughs> พี่มาแล้วก็เลยก็เลยมีมีคลิปให้เห็นนะคะว่าเออน้องยื่นไมค์ให้ร้องเพลง
อ่า
ใช่ค่ะประมาณนั้น
อืมก็เลยเป็น ก็เลยเป็นคลิปไวรัลในคลิปนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาต้องบอกว่าจริงๆนะพี่ดวงตาก็ยังอยู่เรื่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะในยุคโซเชียล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึงอย่างพวกเราเองอันนี้ไม่ได้ถามผู้สร้างดราม่านะ
ค่ะ
อย่างนักร้องรุ่นพี่ดวงตา
ค่ะ
กับนักร้องยุคโซเชียลปัจจุบันเนี้ยมันต่างกันมากไหมพี่
ค่ะ เอ่อก็ถามว่าต่างกันไหม ก็ต่างกันนะคะ ต่างกันเพราะว่าในยุคโซเชียลมันก็จะไปไวกว่า
อืม
ทุกคนก็จะเห็นกันไวกว่า เห็นตัวตน เห็นว่านักร้องหน้าตาเป็นยังไง แต่ในยุคของพี่ตา มันมาจากวิทยุ แล้วก็ทีวี
เออ
แต่ทีวีก็จะมาเป็นช่วงๆ
เออ
เช่นดึกๆอะไรเงี้ยรายการเพลงอะไรเงี้ยเราก็จะมาช่วงดึกๆ
อืม อ่า
เราก็จะได้เห็น เอ็ม วี กันช่วงนั้น แต่ในยุคโซเชียลคุณสามารถเห็นได้ทั้งวัน ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube
ขอแค่มีสมาร์ทโฟนเปิดมาเจอหมด
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เออ
ก็จะก็จะแตกต่าง
ต้องปรับตัวไหม เราต้องปรับตัวไหม
ก็ต้องปรับตัวด้วยเหมือนกัน เราก็เราก็ด้วยด้วยความที่เราทำเพลงเองอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
เราก็จะต้องต้องต้องเก่งโซเชียล
เออ
คือต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ให้แฟนๆได้เห็นกัน
อืม อ่ะ เห็นบอกว่าเมื่อกี้บอกว่ามีเพลงใหม่ด้วย ฝากเพลงใหม่แล้วก็ฝากกิจการตัวเองเพิ่มเติมหน่อยครับพี่ดวงตาฮะ
ค่ะสำหรับดวงตาคงทองนะคะ ตอนนี้ก็ยังรับงานร้องเพลง แล้วก็ยังมีผลงานเพลงให้แฟนๆเอ่อที่เป็นแฟนเพลงของดวงตาคงทองที่ชื่นชอบในน้ำเสียงของดวงตาคงทอง ได้ติดตามได้ฟังเพลงกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งล่าสุดก็ผลงานเพลงใหม่ล่าสุด เป็นเพลงช้าๆ คนลืมไม่เจ็บ คนเจ็บไม่ลืม ซึ่งตาเป็นคนที่สร้างสรรค์แล้วก็ผลิตงานนี้ออกมาเองนะคะ ก็ฝากแฟนๆชาว เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยด้วยแฟนเพลงทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะที่ที่สามารถเอ่อเข้าถึงกันได้ แล้วก็ได้เห็นตาผ่านหน้าจอนะคะ
ได้
ก็ก็ฝากเพลงนี้ด้วยละกัน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ตาด้วยรวมถึงธุรกิจก็เอ่อเครื่องเสียงเวทีจอ แอล อี ดี โดมสามารถติดต่อเช่าได้ค่ะ
ครบจบที่ดวงตา
จ้างได้ ถูกต้องค่ะ
<laughs> และผลงานเพลงเก่าๆที่ผ่านมายังสามารถขอได้
ถูกต้องค่ะ
ร้องตามได้เลยนะฮะโอ้วันนี้ดีใจมากเลยได้อัปเดตกันแล้วก็ได้ข่าวว่านี่คือมาเยือนเวทีทุ่งสแควร์เราครั้งแรกด้วย
ถูกต้องค่ะ ครั้งแรก <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เอาขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ